ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสุพรรณีนะคะ วันนี้หมอจะมาพูดในเรื่องโรคของออฟฟิศซินโดรมที่เจอได้บ่อยนะคะ ก็คือโรคของลูกสะบ้าเข่าอักเสบซึ่งจะมาด้วยอาการปวดหัวเข่าเวลาที่เราจะลุกขยับตัวนะคะ หรือว่านั่งยองๆขึ้นลงบันได ซึ่งโรคนี้สาเหตุเกิดจากการที่มีน้ำหนักตัวที่มากเกินไปบวกกับสรีระร่างกาย อย่างเช่นในผู้หญิงที่มีสะโพกที่กว้าง แล้วก็มีเข่าที่กางออกนะคะทำให้แรงที่กดกับตัวสะบ้าเข่าด้านหลังเนี่ยมากขึ้นกว่าผู้ชาย แล้วก็กล้ามเนื้อที่อ่อนแรงมากกว่าผู้ชายด้วย การแก้ไขก็คือมีการยืดกล้ามเนื้อที่ตึงตัวก็คือกล้ามเนื้อด้านข้าง ITB กล้ามเนื้อแฮมสตริงแล้วก็มีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อที่ให้แข็งแรงขึ้นในส่วนของ quadriceps ด้านในที่เรียกว่า VMO muscle แล้วก็ออกกำลังกายกล้ามเนื้อกลางสะโพกด้านข้างนะคะ นอกจากนั้นก็ลดน้ำหนัก ทำกายภาพบำบัดนะคะ ก็จะมีเครื่องมือ High Power Laser แล้วก็ Focus Shockwave Therapy ที่ช่วยได้มากๆค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคลิปการออกกำลังกายได้เลยค่ะ
ยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังโดยการนั่งเหยียดขาตรงกระดกปลายเท้าขึ้น ยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าโดยการยืนตรงพับเข่าขึ้น และท่ายืดท่าสุดท้ายเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านข้าง โดยไขว้ขาใดขาหนึ่งไปด้านหน้า ก้มตัวลงในแนวเฉียง เพื่อให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านข้างมีแรงตึงตัว การออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านใน เหยียดเข่าตรง หมุนขาออกด้านนอก งอสะโพกขึ้น เกร็งค้างไว้ หรือจะเพิ่มความยากโดยการนอนหงาย เกร็งต้นขาด้านหน้า หนีบบอล กดเข่าลง เหยียดเข่าตรง ในส่วนของท่ายืน กางขาระดับสะโพก เกร็งเข่าหนีบบอล ย่อลงอย่างช้าๆ ให้เข่างอประมาณ 40 องศา สำหรับการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในการกางสะโพก ใช้ท่านอนตะแคงเหยียดขาตรง ขากางขึ้นอย่างช้าๆ เพิ่มแรงต้านโดยใช้ยางยืด สำหรับกล้ามเนื้อที่ใช้หมุนข้อสะโพกนั้น สามารถนอนตะแคงงอเข่าเล็กน้อย เปิดเข่าด้านบนขึ้น ขณะที่ปลายเท้าชิดกัน ใช้ยางยืดเป็นแรงต้าน สำหรับท่านใดที่มีความสนใจและข้อสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ปราณธรการแพทย์ทั้งสองสาขา